วันเวลาก็ผ่านไปผ่านไป ชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย ก็ผ่านไป ล่วงเลยไปตามลำดับ ใครที่มีโอกาสได้เจริญกุศลในแต่ละวัน ในช่วงระยะเวลานี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างยิ่ง เหตุปัจจัยที่จะทำให้เกิดอกุศลณปัจจุบัน ก็มีมากมายหลายประการ เหตุปัจจัยที่จะทำให้เกิดกุศลก็มีมากมายหลายประการเช่นเดียวกัน บางครั้งบางทีอารมณ์อย่างเดียวกันนั้นนั่นแหละ เป็นปัจจัยให้เกิดอกุศลก็ได้ เป็นปัจจัยให้เกิดกุศลก็ได้ อย่างเช่นว่า บางคนบางท่าน ไปเห็นสัตว์ที่ได้รับความทุกข์ ได้รับความเดือดร้อนในขณะนั้น อาจจะเกิดความเจ็บป่วยอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่อาการที่เจ็บป่วยนั้น มีความเป็นปฏิกูลเปื้อนอยู่ บางคนบางท่านเห็นแล้วก็เกิดความรู้สึกไม่ยินดีเกิดปฏิฆะ ทั้งที่บุคคลคนนั้นก็เป็นผู้ที่ควรแก่กรุณา อย่างนี้ก็ชื่อว่า อารมณ์นั้นเป็นปัจจัยแก่อกุศล แต่อีกคนหนึ่ง ไปเห็นบุคคลเดียวกันนั้นนั่นแหละ แต่เกิดมีจิตกรุณาเห็นว่าผู้นี้ได้รับความทุกข์ มีใจยินดีมีใจเกื้อกูลในการที่จะช่วยให้เขาพ้นไปจากทุกข์ นั้นจิตที่เกิดขึ้นเป็นไปในขณะนั้นก็คือจิตตุบาทที่เกิดขึ้นพร้อมกับกรุณา มีความ ปรารถนาที่จะให้สัตว์ได้พ้นไปจากทุกข์ในคราวนั้นๆนี่ก็เป็นอันให้รู้ว่า อารมณ์อย่างเดียวกันนั่นแหละเป็นปัจจัยให้ บุคคลคนหนึ่งมีจิตเป็นอกุศล บุคคลอีก คนหนึ่งมีจิตเป็นกุศล นั้นการใส่ใจการวางใจในอารมณ์ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าหากว่าเราไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติ การที่จะยังใจให้เกิดกุศลเป็นไปอยู่บ่อยๆเนืองๆอาศัยพื้นฐานของการศึกษา การศึกษาที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ โดยการ วาง แบบแผน ถ้าหากว่าเราได้ยินได้ฟังก็มีหลากหลาย คำสอนที่เหมาะกับอัธยาศัยของสัตว์ และก็เหมาะกับอัธยาศัยของเรา บางคำสอนเรายังเข้าไม่ถึง ในส่วนที่เรายังเข้าไม่ถึง ก็เหมาะกับอัธยาศัยของอีกบุคคลหนึ่งแต่อาจจะไม่เหมาะกับอัธยาศัยของเรา การที่เราได้ยินได้ฟังธรรมและเกิดความรู้ความเข้าใจในธรรมะหมวดนั้นๆข้อนั้นๆ แสดงว่าเรามีพื้นฐานเพียงพอที่จะรับธรรมเทศนานั้น ส่วนธรรมเทศนาใดก็ตามที่เราฟังแล้วเกิดความสงสัยไม่เข้าใจ ธรรมเทศนานั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เกิดประโยชน์แก่บุคคลอื่น ฉะนั้นในคราวที่เราแสดงธรรม กับบุคคลใดก็ตามที่อยู่ในสถานที่นั้น ผู้ที่ฟังธรรมและเข้าใจก็มี ผู้ที่ฟังธรรมและไม่เข้าใจก็มี การที่เราแสดงธรรมออกไปแล้วเกิดคนไม่เข้าใจความผิดก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับเรา เพราะอะไร เพราะว่าเรามีใจยินดีที่จะให้บุคคลอื่นได้รับประโยชน์ เมื่อเรามีความปรารถนาที่จะให้บุคคลอื่นได้รับประโยชน์แสดงว่าจิตใจของเราตั้งไว้ดี และเราก็กล่าวธรรมะออกไป ตามเหตุผลตามตำรับตำราที่เราได้เรียนมา บุคคลที่มีพื้นจิตใจเหมาะควรแก่การรับธรรมเทศนา เขาก็ได้รับประโยชน์ ส่วนบุคคลใดที่มีพื้นจิตใจ ยังไม่พร้อมที่จะรับธรรมเทศนา เขาก็ได้ประโยชน์ในส่วนหนึ่งถ้าหากว่าใจของเขาเป็นกุศล ก็ถือว่าเป็นกุศลจิตที่เกิดขึ้นในขณะนั้น เพียงแต่ว่าปัญญาที่จะทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจในธรรมะ ยังไม่เกิดขึ้นแค่นั้นเอง ฉะนั้นการที่เราได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน พระธรรมวินัยในแต่ละวันแต่ละวัน สั่งสมไปในแต่ละวันแต่ละวัน เราอาจจะเห็นว่า บางครั้งบางทีเราไม่ได้รู้เราไม่ได้เข้าใจในสิ่งนั้น อาจจะเกิดความท้อแท้ท้อถอย ความท้อแท้ท้อถอยเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ความวิริยะอุตสาหะก็เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย แสดงว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราท้อถอยให้กลับมาดูใจของเราว่า เราท้อถอยเพราะเหตุไร อะไรที่เป็นปัจจัยทำให้เราท้อถอย อาจจะเกิดจากปัจจัยภายนอกก็ได้ อาจจะเกิดจากปัจจัยภายในคือตัวเราเองก็ได้ ฉะนั้นในคราวที่เราสังเกตเห็นจิตใจของเรา จิตใจของเราที่เกิดขึ้นนั้น มันจะต้องมีเหตุ ทำให้เกิดขึ้น เหมือนอย่างที่เรามีศรัทธามีความเลื่อมใสที่จะศึกษาและเรียนพระธรรมคำสอน ทำไมเราจึงมีศรัทธามีความเลื่อมใส เพราะเราได้ฟังธรรมแล้วธรรมะนั้นๆ ตรงกับจริตของเราในขณะนั้น เราจึงยินดีที่จะศึกษาและเรียนพระธรรมวินัยนั้นๆ ตรงกันข้าม ในขณะที่เราศึกษาหรือเราได้ฟังธรรมหมวดใดหมวดหนึ่ง และเราไม่เข้าใจ แม้พยายามแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ ตรงนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้ท้อถอย และเกิดความเกียจคร้านขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ คำว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้เพราะธรรมทั้งหลาย อาศัยเหตุจึงมีผล ผลที่เกิดขึ้นเป็นไป กับบุคคลนั้นๆก็เนื่องจากเหตุที่ปรารภไว้ ถ้าเราปรารภเหตุไว้ดี ผลก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี ถ้าเหตุของเราไม่ได้ปรารภไปในทางที่ดี ผล ก็ไม่มีทางที่จะดีขึ้นได้ ฉะนั้นการศึกษาเล่าเรียนของเราในแต่ละวันแต่ละวัน ก็ถือว่าเราได้สั่งสมเหตุปัจจัย แม้ว่า ความสำฤทธิ์หรือสิ่งที่เราต้องการอาจจะยังไม่ประสบผลในวันนั้น แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่ล้มเลิกในการศึกษาและเรียนในการประพฤติปฏิบัติ โอกาสที่เราจะได้รู้ได้เข้าใจและนำไปปฏิบัติได้ถูกต้องก็มีอยู่ ฉะนั้นการศึกษาและเรียนพระปริยัติอย่างจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ฉะนั้นเวลาที่เราได้ยินได้ฟังธรรม และเราก็ใส่ใจในธรรมะ แล้วก็มาทบทวนดูว่าเนื้อหาสาระของธรรมะที่เราฟัง กับสิ่งที่เราเรียนไปเนี่ยมันสมกันหรือไม่อย่างไร ทั้งหมดทั้งสิ้นถ้าเราไม่เข้าไปที่บุคคลนะฮะเราเข้าไปที่เนื้อหาสาระ ความรู้สึกของเราก็จะอย่างหนึ่ง ถ้าเราเข้าไปที่บุคคลมองไปที่บุคคลเป็นหลักความรู้สึกของเราก็อย่างหนึ่ง ฉะนั้นสภาวธรรมที่เกิดขึ้นในจิตในใจของแต่ละคนน่ะมันจะไม่ต่างกัน ความโกรธเกิดขึ้นมันก็จะไม่ต่างกันมันคือประทุษร้ายอารมณ์ ความโลภเกิดขึ้นมันก็จะไม่ต่างกันมันยินดีติดใจในอารมณ์ แต่ถ้าหากว่าพูดถึงคนล่วงเลยสภาวธรรมไปก็จะมีความรู้สึกชอบใจไม่ชอบใจในบุคคลนั้น อาจจะทำให้เกิดอคติ มีความลำเอียงเพราะชอบใจเป็นต้นได้ ฉะนั้น เวลาที่ฟังธรรมหรืออยู่ในสถานที่ใดก็ตาม ผมมักจะกลับมา นึกถึงความรู้ที่ตนได้ศึกษามา อาจจะมีบ้างบ้างน้อยบ้าง กับบุคคลอื่น ในเรื่องนั้นๆ แต่จะรู้สึกขอบคุณปริยัติ เพราะถ้าไม่มีปริยัติเราจะไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เราฟังคำที่เราได้ฟังในขณะนี้ถูกผิดเป็นประการใด ฉะนั้นในนี้ตามที่ประสบด้วยตนเองนะครับ เลยสามารถที่จะตัดสินใจได้ว่า ปริยัติเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นรากฐานของพระศาสนานำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องอาจจะนำผลกล่าวคือปฏิเวทให้เกิดให้มีขึ้นแก่เราได้ ฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับทุกรูปทุกท่านนะครับที่เป็นครูบาอาจารย์บอกกล่าวสอนธรรมวินัยของพระองค์ และก็อนุโมทนากับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุหรือสามเณร ที่ช่วยกันเรียนช่วยกันทรงจำพระธรรมคำสอนที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ดีแล้วโดยผ่านการแนะนำจากครูบาอาจารย์ ก็ขอให้เรามีใจยินดีในการศึกษาและเรียนในการประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสพระธรรมเทศนานี้ให้เหมาะกับอัธยาศัยของสัตว์ทั้งหลาย เราก็ไม่ทราบว่าเราจะเหมาะกับอัธยาศัยของใคร แต่ถ้าหากว่าเราไม่ล้มเลิกในการศึกษาเล่าเรียน ธรรมะที่เราสั่งสมไปแต่ละวันแต่ละวันนี้แหละ จะเป็นตัวปรับพื้นจิตใจของเราให้เหมาะควรแก่ธรรมเทศนาที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป และเมื่อนั้นแหละเราจะได้รู้ว่า ธรรมะหมวดนี้เหมาะกับอัธยาศัยของเราที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติได้ ก็ขอให้บุญกุศลที่เกิดขึ้นเป็นไปที่เรากระทำในแต่ละวัน จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราท่านทั้งหลายมีใจยินดีในการศึกษาเล่าเรียน ในการประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม และเมื่อใดก็ตามที่บารมีของแต่ละรูปแต่ละคนแต่ละรูปแต่ละท่านบริบูรณ์พร้อมมูล ก็ขอให้มีโอกาสบรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้ด้วยกันทุกรูปทุกท่านนะครับ
สาธุ สาธุ สาธุ